สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องอสมนะครับมาดูมาตรวจสอบโทรศัพท์ของพี่น้องอสมเองนะครับ ว่าหลังวันที่สิบเก้ากันยายนนี้นะครับของใครจะยังสามารถใช้งาน แอปธนาคารได้อยู่บ้างนะครับสำหรับคนที่ใช้แอปธนาคารต่างๆอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากที่มีการแจ้งข้อมูลนะครับเข้ามาว่านะครับ วันที่สิบเก้ากันยายนนี้นะครับถ้าโทรศัพท์ของใครนะครับ เวอร์ชัน Android นะครับไม่ถึงเก้านะครับก็จะไม่สามารถใช้งานแอปธนาคารต่างๆได้แล้วนะครับ ของพี่น้องอสมของใครนะครับ Android เวอร์ชันไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปดูวิธีการตรวจสอบนะครับว่าถ้าเราอยากรู้ว่าโทรศัพท์ของเรา Android เท่าไหร่แล้วนะครับจะต้องเช็คยังไงนะครับโอเคนะครับ ขั้นแรกก็ให้พี่น้องอสมนะครับ กด ไปตรงการตั้งค่านะครับเข้าไปตรงที่การตั้งค่าเลยนะครับพอเข้าการตั้งค่ามาได้แล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องอสมนะครับ รูดนะครับการตั้งค่าตรงนี้นะครับลงมาให้สุดเลยนะครับรูดลงมาให้สุด ก็จะเจอคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับมันจะอยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์ กดเข้าไปตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มันก็จะมีเวอร์ชั่นของ Android ขึ้นมาให้นะครับอย่างของผมเห็นไหมครับ ของผมจะเป็นเวอร์ชันสิบสามนะครับเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้อยู่ว่า FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม เห็นไหมครับ เราสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เลย แล้ว ถ้าของใครนะครับตรวจสอบแล้ว เป็นแค่เวอร์ชันแปดอะไรอย่างนี้ไม่ถึงเวอร์ชันเก้าจะต้องทำยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับถ้าของใครไม่ถึงเวอร์ชันเก้านะครับก็ ให้พี่น้องอสมนะครับออกจากเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาตรงที่การอัปเดตระบบนะครับ เรา เลื่อนมาถึงการอัปเดตระบบก็กดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นบอกนะครับว่า เวอร์ชั่นของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าอันนี้อย่างของผมนะครับมันก็ขึ้นว่าของเออเวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชันสิบสามนะครับแต่ถ้าของใครขึ้นเป็นเวอร์ชันล่าสุดแต่ไม่ถึงเก้านะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีแต่ถ้าของใครนะครับ ขึ้นว่าต้องให้อัปเดตเวอร์ชันนะครับก็กดอัปเดตเวอร์ชันไปเลยนะครับกดอัปเดตเวอร์ชันไปเพื่อให้มันเป็น เวอร์ชันล่าสุด ของ เครื่องโทรศัพท์นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใช้งานแอปธนาคารไม่ได้นะครับ แล้วถ้าของใครขึ้นว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแต่ ไม่ถึงเก้าล่ะจะต้องทำยังไงนะครับ มีอย่างเดียวนะครับที่จะต้องทำก็คือต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้า พี่น้องอสมนะครับมันจะมีพี่น้องอสมที่สอบถามเข้ามา ใน คอมเมนต์นะครับที่คลิปที่แล้วที่ผมได้ทำไว้เกี่ยวกับ การอัปเดตแอป Smart อสมนะครับที่เขาบอกว่า Smart อสมอัปเดตบ่อยๆมันจะทำให้เครื่องช้านะครับเราก็ตรวจสอบ ตรงที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ได้ทันทีนะครับว่า เรา เครื่องเราจะช้าไหมมันจะทำให้เครื่องเราช้าได้ไหมนะครับ ก็ไปดูตรงที่เก็บข้อมูลกับแรมได้เลยนะครับถ้าของใครข้อมูลน้อยๆ นะครับที่เก็บข้อมูลน้อยๆแล้วก็แรมน้อยนะครับตรงนั้นแหละมันจะมีสิทธิ์ที่ทำให้ช้านะครับแล้ว เราจะต้องต้องทำยังไงดีก็คือก็จะต้องเข้าไป อัปเดตเครื่องนะครับแต่ถ้าของใครมันเป็นตันที่เวอร์ชันสุดท้ายแล้วนะครับไม่มี ไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชันต่อๆไปได้นะครับมันจะ วันหรือสองวันจะขึ้นให้อัปเดตตลอดเลยนะครับถ้าของใครเวอร์ชันต่ำๆนะ ยังไงมันก็จะให้ขึ้นให้อัปเดตอัปเดตอัปเดตแต่ข้อมูลเรามันเต็มนะครับมันอยู่ในหลายภาคส่วนนะครับที่จะทำให้เครื่องเราช้านะครับการ อัปเดตแอป Smart อสมบ่อยๆไม่สามารถทำให้เครื่องเราช้าได้นะครับอันนี้ สำหรับ เรื่องของคลิปที่แล้วนะครับมาต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของ แอปธนาคารนะครับจริงๆเขาก็ได้มีการแจ้งแล้วเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างของธกสเองนะครับก็ มีการเปลี่ยนแปลงจาก A-Mobile มาเป็น A-Mobile Plus นะครับก็เริ่มให้นะครับ คนที่ใช้ธนาคารธกสนะครับเริ่มไปปรับเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนแอปนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ตอบจาก ของผมเองเพราะว่าของผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น แอป A-Mobile Plus นะครับ ก็จะทำให้เราทำธุร ธุรการ ต่างๆใน แอป A-Mobile เนี่ยช้าลงนะครับจะช้าลงจะโหลดจะอะไรจะโอนเนี่ยมันจะโหลดช้าลงมันจะไม่ไวแล้วนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น A plus ได้นะครับ มันก็จะใช้งานได้ได้ดีขึ้นนะครับใช้งานได้ไวขึ้นอะไรสะดวกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงเสียนะครับก็ให้พี่น้องอสมของเราอย่าลืมเช็คนะครับว่าโทรศัพท์ของท่าน Android เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวหลังวันที่สิบเก้า ถ้าใคร เวอร์ชัน Android ไม่ถึงเก้าจะไม่สามารถใช้งานแอปธนาคารต่างๆได้แล้วนะครับธนาคารทุกธนาคารเลยนะครับ ของใคร Android ไม่ถึงเก้าจะไม่สามารถใช้ได้นะครับมีอย่างเดียวก็คือจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เท่านั้นนะครับถึงจะกลับมาใช้งานได้ต้องใช้ ที่มันมีค่า Android สูงๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ